สวัสดีค่ะ อ่าวันนี้เรามาเข้าโรงงานกันแต่เช้านะคะ อ่ามาติดตามงานให้คุณลูกค้าค่ะ อ่าช่วงนี้งานอาจจะล่าช้าไปนิดเพราะเครื่องเราได้ทำการบิวใหม่นะคะ อ่านะคะ วันนี้หมวยก็อ่าเข้าโรงงานอ่า รีบเร่งการตรวจสอบนะคะ อันนี้ด้ามจอบเมตรห้าสิบนะคะ ยังไม่ได้ทำการมัด กำลังเร่งดูนะคะ อันนี้อ่าเมตรห้าสิบนะคะอ่าอันนี้ทำการมัดเรียบร้อยแล้วนะคะอ่า <coughs> คุณลูกค้าเตรียมตัวรับออเดอร์นะคะ ก็คือทางโรงงานก็ทำตามคิวให้นะคะ อ่ายังไงถ้าช้าไปอะไรยังไงต้องขออภัยมาด้วยนะคะ ค่ะ อันนี้เมตรห้าสิบอ่าส่วนเมตรยี่สิบก็จะเป็นทางด้านนี้นะคะ นะคะ งานสวยทุกด้านค่ะนำไปขายต่อได้ทุกด้ามค่ะ คุณภาพคับคั่งนะคะอ่ากึ่งกลมไร้เสี้ยนนะคะ เห็นไหมคะ อ่านี่ค่ะกึ่งกลมไร้เสี้ยน นี่ค่ะ งานสวยค่ะ ใครสนใจราคาส่งหรือว่าใช้จำนวนมากอ่าเราก็มีราคาพิเศษนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าใช้จำนวนมากเลยนะคะอ่า อันนี้คนงานก็กำลังทำการแพ็ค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 กันนะคะ อ่า ใครลูกค้าใหม่ไม่รู้ว่าจะติดต่อหมวยช่องทางไหนหรือว่าเอ้ยอันนี้ติดต่อช้าจังเลยนี่ค่ะ เรามีให้ทุกช่องทางนะคะ ติดต่อได้เลยนะคะ เจอหมวยทันทีค่ะ แต่ถ้าเบอร์โทรเบอร์แรกนี้ตอบไวค่ะนะคะ นี่ค่ะ ทักหมวยได้เลย สอบถามราคาส่งก่อนพอใจแล้วค่อย อ่าทำการซื้อขายกันได้นะคะ ส่งจริงไว้ใจได้ค่ะอ่าคุมการผลิตอ่า ทุกขั้นตอนค่ะนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะคะ ส่งทั่วไทยนะคะอ่าเบอร์โทรขอย้ำค่ะ เบอร์เดิม ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด หนึ่ง เจ็ด เก้า สอง ห้า ค่ะ หมวยด้ามไม้นะคะ ส่งทั่วไทยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ